ฝันว่าโทรศัพท์มือถือตกนะคะ แล้วหน้าจอเนี่ยแตกเลย ความฝันแบบนี้มันจะบอกอะไรเราได้บ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาฟังคำทำนายความฝันกับอาจารย์ลักษณ์กันเลยค่ะ ใครก็แล้วแต่ฝันว่าโทรศัพท์ตกและหน้าจอแตกเนี่ยนะคะ ฝันแบบนี้จะหมายถึงการเดินทาง รวมถึงจะต้องมีการติดต่อนะคะ มีเรื่องของธุระนะคะ ตรงนี้เป็นในเรื่องของการติดต่อจนเหนื่อยเรียกว่าไม่มีเวลาหยุดพักกันเลยล่ะนะคะ รวมถึงการต้องไปพบปะไปเฮฮากับญาติสนิทมิตรสหายต่างๆ คุณมีโอกาสที่จะได้รู้จักสังคมใหม่ได้เพื่อนใหม่นะคะ แต่ถ้ามีเรื่องของการติดต่อในเรื่องสำคัญสำคัญนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวัง จะมีการพลิกผันการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะนะ ตรงนี้ต้องระมัดระวังไว้เลย ทีนี้ในเรื่องของความรักนะคะ อันเนี้ย เรียกว่า ต้องเรียกว่าดูแลอย่างใกล้ชิดเลย อย่าไปไว้ใจคนสนิท นะคะ ไม่ว่าจะเป็นฝั่งของตัวเราหรือ คนสนิทของแฟนเรานะคะ เพราะมันมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องนอกใจอย่างไม่คาดคิดเลยทีเดียวละ คนโสดค่ะ ระมัดระวังนะคะ จะมีคนมีเจ้าของเนี่ยเข้ามาพัวพัน แต่เขาไม่มั่นคงกับคุณนะ แล้วใครก็ตามที่มีรักซ้อนแอบอยู่นะคะนะอาจถึงเวลาที่จะต้องเลิกลากันไป การงานตรงนี้นะคะ อันนี้ก็ไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่นัก เพราะว่าความสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานเนี่ย มันอาจจะมีการขัดแย้งจนถึงขั้นมีปากเสียงกันเลยทีเดียวละ สำหรับการเงินค่ะ ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในอนาคตข้างหน้า ถ้าคุณไม่รู้จักระมัดระวังในการใช้จ่ายตอนนี้ มันจะมีปัญหาเรื่องเงินในอนาคต แล้วให้ระมัดระวังการถูกหลอกจากพวกมิจฉาชีพไว้ให้มากๆเลยค่ะนะคะสำหรับเลขเด่น เลข 0 เลข 4 เลข 5 เลข 6 เลขรองค่ะ 38 68 04 39 766 480
เสริมดวงปัง วอลเปเปอร์เสริมมงคลที่แอปพลิเคชัน Mthai พิเศษออกแบบโดยนักพยากรณ์ชั้นแนวหน้าระดับประเทศ ผ่านพิธีบวงสรวง พร้อมฤกษ์มงคลเปลี่ยนวอลเปเปอร์เฉพาะคุณ ดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน Mthai ได้แล้ววันนี้ที่ App Store และ Play Store